All New Honda CR-V เครื่องยนต์เทอร์โบ มาพร้อมความอเนกประสงค์สไตล์ SUV จะพรีเมียมและสปอร์ตขนาดไหน ไปดูกันเลย
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
สำหรับ All New Honda CR-V มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว VTEC Turbo มอบสไตล์สปอร์ต มาพร้อมสมรรถนะสูงสุดถึง 190 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร รองรับน้ำมัน E85 และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ภายนอกหรูหรา ไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED Sequential มาพร้อมระบบไฟหน้า LED แบบอัจฉริยะ และระบบไฟด้านข้างที่ส่องสว่างอัตโนมัติขณะเลี้ยว ไฟท้ายแบบ LED และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ส่วนดีไซน์ภายในก็พรีเมียมไม่แพ้กันค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้และสีดำ piano black เบาะหนังแท้และวัสดุหนังสังเคราะห์ ห้องโดยสารกว้างขวางที่มาพร้อมกับเบาะโดยสาร 7 ที่นั่งแบบ 3 แถว ตอบโจทย์กับการใช้งานของคนรุ่นใหม่มาก ๆ เลยค่ะ มาตรวัดแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto รวมถึงระบบที่เชื่อมต่อรถและผู้ขับขี่อย่าง Honda Connect และมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่มีในทุกรุ่นย่อย สำหรับ All New Honda CR-V รุ่น Turbo จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อยค่ะ รุ่นแรกจะเป็นรุ่น E ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,419,000 บาท และรุ่นต่อมาจะเป็นรุ่น ES ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,599,000 บาท และรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นรุ่น EL 7 ที่นั่งขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,649,000 บาทค่ะ ส่วนสีจะมีทั้งหมดให้เลือก 4 สีค่ะ สีแรกจะเป็นสีขาวแพลตินัม สีที่ 2 จะเป็นสีดำคริสตัล ส่วนสีที่ 3 จะเป็นสีเงินลูน่า ส่วนสีสุดท้ายจะเป็นสีเทา Multi Alloy ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ All New Honda CR-V และรถยนต์รุ่นอื่นๆ สามารถเข้ามาชมได้ที่ United Honda ตรงข้าม The Circle นะคะ หรือติดต่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทาง YouTube United Honda ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Are you just gonna take that? Make them take it all back.